ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูแปลงนาแปลงนี้นะครับ แปลงที่ เรามาทำแห้งไว้นะครับ แล้วก็ คงจำกันได้นะครับ แปลงที่มีบ่อนะครับ ก็เป็นแปลงที่ เราทำนาหว่านแห้ง แล้วก็มาฉีดยาคุม แห้งนะครับ ที่ฉีดออกซาไดอะซอนบวกกับกูโฟซิเนตนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะข้าวนะครับ อันนี้เรียกข้าวหว่านแห้งนะครับ หรือ ข้าวหว่านบางนะครับ เมื่อการหว่านบางเนี่ย นะครับ มันก็จะได้ขนาดรวงที่ใหญ่ ข้าวไม่ล้มง่ายนะครับ ไม่ว่าฝนจะหลงฤดูหรือไม่หลงนะครับ น้ำก็อย่างที่บอกนะครับ มีน้ำบ้างไม่มีบ้าง ดินแค่ชื้น เพราะว่าเราใช้น้ำฝนนะครับ ถึงเรามีบ่อเราก็ไม่ได้วิทย์ใส่นะครับ เราใช้แค่ น้ำฝนเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะดินไม่ดีอะตรงไหนที่ดินไม่ดี เราหว่านหนาหว่านบาง ข้าวมันก็จะได้ขนาดรวงที่เล็ก นะครับ แล้วก็ข้าวก็จะต้นแจ้แกนนะครับ เห็นไหม ดินไม่ดีนะครับ ดินไม่ดี ข้าวยังไงก็ไม่โต ส่วนตรงไหนที่ดินดี ข้าวก็จะรวงดีต้นโตนะครับ แปลงนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับ ข้าวจะหว่านแห้ง หรือจะหว่านน้ำตม หรือจะหว่านบางหว่านหนา ดินคือหัวใจสำคัญ อยากได้ข้าวรวงใหญ่ต้นใหญ่ ให้หว่านหนายังไงรวงก็ใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่ที่ดินของคุณ ว่าดินของคุณมันเป็นดิน หว่านข้าวแล้วเนี่ย มันได้ผลผลิต ดีไหม การ ทดสอบดินตัวเองว่าดีหรือไม่ดี หรือว่าทดสอบว่า ข้าวเนี่ย หว่านเข้าไปเท่าไหร่แล้วถึงได้ผลผลิตดี วิธีเช็คง่ายๆนะครับ หนึ่ง คุณลองดูซิว่าปีนี้ คุณหว่านไปไร่ละ กี่โลนะครับ ลองลองพิจารณาฟังนะครับ สมมุติว่าปีนี้ คุณลองพิจารณาไปนะครับว่าคุณหว่านข้าวลงไป ไร่ละ กี่โลนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณหว่านข้าวไปไร่ละ สามสิบกิโลเนี่ย คุณดูซิว่าข้าวคุณเนี่ย มันหนาไปนะครับ แล้วข้าวคุณเนี่ยใส่ปุ๋ยแล้วฉีดยาแล้วมันยังแจ้แกนอยู่ไหม ถ้ามันแจ้แกนนะครับ ก็หมายถึงว่า ดินของคุณอะ มันไม่สามารถที่จะหว่านข้าวลงไปถึงระดับไร่ละสามสิบกิโลได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องลดลงนะครับ ลดลง ปีต่อไปเราก็ลองลดลงเหลือ ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่นะครับ ผมไม่สนนะว่าคุณจะหว่านต้นปีกลางปีหรือปลายปี ผมไม่ได้ให้คุณสนใจตรงนั้น ผมให้คุณสนใจว่า การหว่านลงไปไร่ละสามสิบโลเนี่ยมัน แจ้แกนไหมเมื่อมันได้ปุ๋ยได้น้ำฝนได้ยาแล้วมันยังแจ้แกนอยู่ไหมถ้ามันแจ้แกน ก็ ให้ ลดจำนวนลงเหลือไร่ละยี่สิบห้ากิโลนะครับเมื่อมันลดจำนวนลงเหลือไร่ละยี่สิบห้ากิโลคุณดูซิว่า ต้นข้าวคุณอ่ะมันโตขึ้นกว่าเก่าหรือโตขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมถ้ามันโตขึ้นกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็หมายความว่า ข้าวและดินเราอ่ะ ได้ขนาดที่โอเคละ เมื่อต้นข้าวใหญ่โอเคนะครับขนาดรวงไม่ถือว่าฝอย อยู่ในระดับรวงที่เล็กหรือว่าใหญ่ เรียกว่าดินกับพันธุ์ข้าวเราอะ เข้ากันได้ และคราวนี้เราก็มาดูว่าการใส่ปุ๋ยในปีที่แล้วอะเราใส่ปุ๋ยไปไร่ละ กี่สิบโลนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเราใส่ปุ๋ยไปไร่ละสามสิบกิโลเราได้รวงที่เล็ก ได้รวงไม่ใหญ่ ปีนี้เราลดจำนวนข้าวลงเหลือยี่สิบห้ากิโลต่อไร่ เราลองหว่านปุ๋ยเท่าเดิม แล้วเราได้รวงที่ใหญ่ขึ้น หรือเท่าเดิมถ้าได้รวงที่ใหญ่ขึ้นก็หมายถึงว่าปุ๋ย จำนวนเมล็ดพันธุ์ข้าว balance กันนะครับเมื่อปุ๋ยกับจำนวนเมล็ดพันธุ์ข้าว balance กับดินแล้วเนี่ยเราก็จะได้สูตรการลดต้นทุนเรื่องเมล็ดข้าวและการลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยลง นะครับคราวนี้เราก็มาดูซิว่า เราลดจำนวนปุ๋ยลดจำนวนข้าวลงแล้วเนี่ย ข้าวที่มันแจ้แกนบางจุดบางหลุมเนี่ยที่มันแจ้แกนไม่ยอมโตเนี่ยบางเกาะบางกระจุกบางหลุมเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากเพี้ย นะครับเกิดจากไวรัสที่เกิดจากเพี้ยเกิดจากใบส้มใบแห้งกาบใบแห้งที่เกิดจากเพี้ย หรือเกิดจากดิน ถ้านาทั้งผืนเสมอสวยดีหมดแต่มีอยู่กระหลุกหนึ่งตรงเนี้ย เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ดินตรงเนี้ย มันเป็นดินอะไร ดินที่เราไถหรือดินที่เราดันหน้าดินออกไปเยอะหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูถ้าหน้าดินตรงนี้ดันออกไปเยอะ หรือถากหน้าดินไปเยอะ ปีหน้าก็เอาขี้งัวหรือขี้หมูอัดเม็ดก็ได้ เอามาหว่านตรงนี้เอามาหว่านหว่านหว่านใส่ลงไปเลยนะครับตรงนี้หนึ่งกระสอบตรงนี้หนึ่งกระสอบตีว่าอีกแค่แอ่งแค่นี้ใส่ไปเลยสองกระสอบและคุณก็ไถกบไว้ นะครับหรือจะ หว่านแล้วไถกบไว้นะครับไม่ใช่หว่าน แล้วไถกบแล้วทำเลยไม่ใช่นะครับ ต้อง หว่านและไถกบตากไว้สักห้าหกเดือนนะครับ ดิน กับขี้หมูมันจะมีปฏิกิริยา กับ อินทรีย์วัตถุได้ดีขึ้นไม่ใช่ จะหว่านแล้วทำเลยอันนี้ผิด นะครับ ก็คือคุณยังไม่มีความรู้พอนะครับก็อธิบายตามนี้นะครับ ส่วน ไอ้แจ้แกรนตรงเนี้ย เนี่ยเต็มที่ก็ใส่ลงไปเลยครับเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาท ก็เป็นเสร็จเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ไถกบไว้นะครับ แล้ว ไถกบเสร็จ ลองหว่านข้าวปีหน้าดูว่าดินมันดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นก็แค่นั้นแหละครับการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ว่าโอ้เห็นมันแจ้กันอย่างนี้เอาปุ๋ยมาเท เห็นมันเป็นอย่างนี้เกิดจากหว่านหนาเอาข้าวลดลงไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยว แล้วการที่คุณลดประชากรข้าวลงให้มันบางลงไปอีก หรือ ใส่ปุ๋ยให้มันมากไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันเป็นที่ดิน ดินมันสูญเสียหน้าดินดินมันสูญเสียธาตุอาหารชั้นหน้าดินไปเยอะ นะครับไม่ว่าจะเกิดจากการดันหัวคะนาเกิดจากการดันลงไปที่ต่ำหรือเกิดจากการไถ ชั้นหน้าดินที่ดีลงไปกบ ชั้นหน้าดินที่อยู่ข้างล่างแล้วเหลือแต่ชั้นหน้าดินที่ไม่ดีโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ลองพิจารณาตรงนี้นะครับ ส่วนจะหว่านหนาหว่านบางนะครับ คุณต้องพิจารณาจาก ข้าวที่คุณหว่านไปเมื่อปีที่แล้วมาเทียบกับปีนี้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราหว่านหนา ผลผลิตไม่ดีรวงเป็นฝอยปีนี้เราหว่านบางรวงเราเล็กรวงเราใหญ่ ปีต่อไปเราอาจจะลดประชากรการหว่านลงได้อีกแต่คุณก็ต้องมาเทียบกับผลผลิตในแต่ละปีว่า ผลผลิตในแต่ละปีเนี่ย คุณได้ผลผลิต มากหรือน้อยลง ถ้ามันได้ผลผลิต มากแล้วแต่รวงยังเล็ก ให้เราเพิ่มปุ๋ยให้เราเพิ่มพวกกรดอะมิโนพวกยาเข้าไปแทนนะครับ ฉะนั้น วิธีการแก้ไขมันอยู่ในการจดบันทึกในแต่ละปีนะครับไม่ใช่ การทำแบบทิ้งขว้างทำตามมีตามเกิดไม่พัฒนาลกยังไงก็ลกอย่างนั้น ยาคุมก็มีมาให้แต่ก็ไม่ใช้อย่างเงี้ยก็มองว่ามันแพงก็ ก็ทำดากดานต่อไปนะครับ ส่วนตัวก็ให้ความรู้เพื่อพัฒนานะ แต่ถ้ายังอยากดากดานก็ดากดานต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ